ถ้าไม่อยากเกิด yoyo effect ต้องรู้ 3 เรื่องนี้ วันนี้ค่ะ โค้ชจา Happy Diet ผอมแบบสุขภาพดีมีคำตอบให้อีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักลดไขมันอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ สามารถพิมพ์อายุน้ำหนักส่วนสูงมาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องรู้จักคำว่า yoyo effect ก่อนนะคะ yoyo effect นะคะจะเป็นภาวะที่ร่างกายนะคะ หยุดการลดน้ำหนักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แปลว่าเราได้น้ำหนักที่พึงพอใจแล้วค่ะ แล้วเราก็หยุดไปนะคะ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติค่ะ แต่มันแปลกตรงที่ว่าน้ำหนักเรานะคะกลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพิ่มมากกว่าที่เราเคยลดด้วยซ้ำค่ะ บางครั้งนะคะ เพิ่มจนหยุดไม่อยู่ค่ะ ภาวะแบบนี้ค่ะ เรียกว่าภาวะ yoyo effect นะคะ มักเกิดจากการที่เราลดน้ำหนักผิดวิธีค่ะ และทำให้ระบบเผาผลาญของเราพังนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากเกิด yoyo effect นะคะ ต้องรู้เรื่องแรกค่ะ ก็คือการกินโปรตีนให้ถึงกับน้ำหนักตัวของแต่ละคนนั่นเองนะคะ การที่เรารับประทานโปรตีนเข้าไปในปริมาณมากนะคะ โปรตีนจะเข้าไปซ่อมและก็เข้าไปสร้างกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ โปรตีนจึงมีความจำเป็นและก็มีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังดูแลรูปร่างหรือลดน้ำหนักอยู่ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากเกิด yoyo effect กับตัวเองนะคะ จะต้องทานอาหารในแต่ละวันนะคะ ให้ได้มากกว่า 800 กิโลแคลอรี่ค่ะ แต่ไม่ต้องเกิน TDEE ของเรานะคะ น้ำหนักเราจะได้ไม่เกินค่ะ การที่เราทานอาหารน้อยนะคะ หรือว่าทานอาหารไม่ถึง 800 กิโลแคลอรี่นะคะ ร่างกายจะเกิดการปรับตัวค่ะ เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะคะ เพราะว่าร่างกายเราค่ะจะใช้ไขมันนะคะ เป็นพลังงานสำรองนั่นเองค่ะ ความหมายก็คือยิ่งเพื่อนๆอดอาหารหรือยิ่งกินน้อยกว่า 800 กิโลแคลอรี่นะคะ ร่างกายจะยิ่งสะสมไขมันมากขึ้นทำให้เราอ้วนมากขึ้นได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับสุดท้ายที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆค่ะ ลดน้ำหนักลงได้พึงพอใจแล้วนะคะ ต้องปฏิบัติตัวอย่างเดิมนะคะ ต่อเนื่อง 3-6 เดือนค่ะ เพื่อให้ร่างกายเกิดการจดจำนะคะ แล้วก็ปรับตัวเข้าสู่โหมดหุ่นสวยสุขภาพดีนะคะ ใครกำลังลดน้ำหนักอยู่เป็นกำลังใจให้ค่ะ